บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ถือศีลอดทุกครั้งละหมาดตะรอเวียะห์ทุกครั้งอย่าลืมเหนียตแบบนี้เหนียตแบบนี้จะทำให้ได้รับผลบุญเพิ่มเติมจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้นี่คือจากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันซอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบะกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮ์ใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและความหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาให้ ในการละหมาดยามค่ำคืนของรอมฎอนหรือละหมาดตะรอเวียะห์ก็เช่นเดียวกันมันกอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบะท่านนบีได้กล่าวว่า ใครก็ตามยืนละหมาดค่ำคืนของเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและความหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์แล้วไซอุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮ์อัลลอฮ์จะอภัยโทษในความผิดบาปที่ผ่านมาให้ของเขาให้อันนี้เป็นหะดีษที่จะทำให้เราเนี่ยเวลาจะละหมาดจะถือศีลอดเนี่ยควรที่จะใส่เนี่ยตรงนี้ไปด้วยแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการเหนียตนะแต่ว่าเราทำตามหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราถือศีลอดเพราะอะไรถือศีลอดเพราะความศรัทธาว่าอัลลอฮ์บัญญัติกุติบาอะลัยกุมุสซิยามเราไม่ใช่ทำ IF อดอาหารเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแม้ผลลัพธ์มันจะได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงเป็นการดีท็อกซ์เอาสารพิษต่างๆออกจากร่างกายก็ตามนะฮะแต่ที่เราถือศีลอดเนี่ยเพราะอัลลอฮ์บัญญัติเพราะ เป็นเราเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออีมานัน นะฮะวะฮติซาบันก็คือหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์หมายถึงว่าที่เราถือศีลอดเราไม่ได้หวังแค่ลดน้ำหนักใช่ไหมแต่เราหวังให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนและการตอบแทนของอัลลอฮ์นั้น โดยเฉพาะการถือศีลอดนะอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบมันเป็นส่วนหนึ่งจากการอดทนที่อัลลอฮ์สัญญาว่าจะตอบแทนแบบไม่คำนวณหรือหะดีษกุดซี ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า อิลลัสซอมฟะอินนะฮูลีทุกอิบาดะห์ทุกการงานของมนุษย์เนี่ยมันเป็นของเขานอกจากการถือศีลอดอัลลอฮ์บอกมันเป็นของข้า และข้าจะตอบแทนว่าอานะอาจิซีบิฮีด้วยกับตัวข้าเองดังนั้นการถือศีลอดนอกจากเราถือศีลอดเพราะเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้บัญญัติแล้ว เราต้องถือศีลอดด้วยความหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์ถ้าคนอื่นจะตอบแทนเนี่ยไม่พอเนื่องจากผลบุญมันยิ่งใหญ่มากเนื่องจากภารกิจมันยิ่งใหญ่มากอดอาหารอดเครื่องดื่มเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้ใครตอบแทนนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดยามค่ำคืนเช่นเดียวกันอีมานันด้วยการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัญญัติหรือศรัทธาว่าอัลกุรอานถูกประทานลงมาในยามค่ำคืนที่เราละหมาดยามค่ำคืนเนื่องจากเป็นคืนของเดือนรอมฎอนเดือนรอมฎอนที่ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานเป็นค่ำคืนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาที่เราละหมาดยามค่ำคืนยืนฟังอัลกุรอานก็เพราะอยู่ในเดือนรอมฎอนเพราะเราต้องการฟังคำพูดของอัลลอฮ์นี่คือการอีมานในการละหมาดดังนั้นเวลาเจตนาเราจะละหมาดเนี่ยก็ ให้เจตนาละหมาดตะรอวีห์ กิยามุรอมฎอน อีมานันวะห์ติซาบะ ด้วยความศรัทธาในบัญญัติของอัลลอฮ์ แล้วก็วะห์ติซาบะ ด้วยการหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์ เราไม่ใช่อดนอนในยามค่ำคืนเพื่ออื่นใด โดยเฉพาะช่วง 10 คืนสุดท้ายนะ นอกจากเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ หวังในการตอบแทนของอัลลอฮ์ ในการยืนละหมาด รับบารอกะห์ ความจำเริญจากอัลกุรอานในคืนแห่งรอมฎอน โดยเฉพาะในค่ำคืนอัลกอดรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ประทานอัลกุรอานลงมาในค่ำคืนนี้ ดังนั้นนี่คือ 2 เงื่อนไขนะครับ ที่อยากจะฝากกับทุกคนในคลิปนี้ให้เราแชร์ต่อไป แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ ว่าทุกครั้งที่เราถือศีลอดให้เนียตอีมานันวะห์ติซาบะ ถือศีลอดเพราะอัลลอฮ์บัญชา ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แล้วก็หวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์ ละหมาดทุกครั้งที่เราจะละหมาดตะรอวีห์ให้นิดนึงกึบนึง นึกว่าอีมานันวะห์ติซาบะ ฉันจะละหมาดเนี่ยด้วยการศรัทธาว่าอัลลอฮ์ได้บัญญัติ ให้เราเป็นซุนนะห์มุสตะฮับ สิ่งที่ส่งเสริมให้ทำอย่างยิ่งในช่วงเดือนรอมฎอน วะห์ติซาบะ แล้วก็หวังในการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้หวังจากใครทั้งสิ้นเลยนะฮะ ผลลัพธ์ก็คือ غفر له ما تقدم من ذنبه ได้รับการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมา พี่จะคิดว่าการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อย มันคือจุดที่ทำให้เราได้เข้าสวรรค์และรอดพ้นจากไฟนรก และนี่คือลักษณะของท่านนบีในวันกิยามะห์ ที่บรรดาผู้คนเนี่ยจะไปหานบีและรอซูลท่านต่างๆ ต่างคนต่างมีฉายา นบีอาดัมเป็นอบุลบะชัร บิดาแห่งมนุษยชาติ นบีนูฮ์เป็นอาวลุรุซุล รอซูลคนแรก นบีอิบราฮิมเป็นอบุลอัมบิยา บิดาแห่งบรรดานบีทั้งหลาย นบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์ ผู้ที่อัลลอฮ์สนทนาด้วยโดยตรง นบีอีซาเป็นรูฮุลลอฮ์ เป็นวิญญาณที่อัลลอฮ์เป่าในท้องของท่านหญิงมารยามอะลัยฮิสสลาม แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่นบีและรอซูลทั้งหลาย ท่านคือบุคคลที่ غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ผู้ที่ได้รับการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาและความผิดที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเราได้รับสถานะเนี่ย การยืนละหมาดค่ำคืนของรอมฎอน หรือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย غفر له ما تقدم من ذنبه มันก็คือการได้รับสถานะเหมือนกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับ หมายถึงในการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆ นะฮะ เลยอยากที่จะให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ไป แล้วก็นำเอาเนื้อหาตรงนี้ไปปฏิบัติครับ ขอบคุณที่ได้ติดตาม แล้วก็ได้แชร์คลิปนี้ออกไปครับ ขออัลลอฮ์ตอบรับการถือศีลอดของผม ของพี่น้อง การละหมาดของผม และของพี่น้องทุกคนที่รับชมอยู่ และรวมถึงบรรดามุสลิมทั่วโลกครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์